มาอีกแล้วนะครับ รถที่เพื่อนๆถามหาเยอะที่สุดนะครับ เป็น GLC นะครับ 250 Coupe นะครับ คันนี้นะครับพิเศษนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ยังไงไปดูในคลิปกันครับ ก่อนจะมาดูรายละเอียดนะครับ ขอกด Subscribe ให้สัก 1 ดวงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน AB Premium Motor นะครับมาดูกันเลยนะครับ คันนี้เป็น GLC Coupe นะครับ 250 นะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รหัสเขาจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็การขับขี่ก็เป็นระบบขับ 4 ล้อนะครับ คันนี้เป็น AMG แล้วนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ กันชนหน้าของเขานะครับ ก็จะมีคิ้วโครเมียมตัดยาวตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบ Diamond Grille นะครับไฟหน้านะครับเป็น LED Daytime Running Light นะครับ สามารถที่จะขับขี่เลี้ยวตามได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะบ่งบอกนะครับ ความเท่ความดุดันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับ ไปไหนก็ง่ายนะครับ ขับขี่ง่ายๆนะครับกันชนหน้าเท่มากๆนะครับ ในสไตล์ AMG นะครับ ให้ Park Sensor มาถึง 6 จุดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ คันนี้เป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับ ด้านหน้าจะซ่อนกล้องไว้ใต้โลโก้ตรงนี้นี่เองนะครับผมไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างล้อสไตล์ AMG นะครับก้านถี่ๆนะครับ ล้อของเขานะครับก็เป็นล้อขอบ 20 นะครับ เป็นแบบ AMG คันนี้รัดยางมิชลินมาให้นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ด้านข้างชายบันไดนะครับ ยาวไปจนถึงด้านท้าย แข็งแรงสามารถเหยียบได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมั่นคงนะครับ ดูด้านข้างนะครับ กล้องซ่อนมาด้านล่างนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับ ก็ไฟตัดด้านข้างตรงนี้นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับทำให้รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยคมนะครับ ล้อหลังนะครับเขาจะกว้างกว่าล้อหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะด้านหลังนะครับสไตล์คูเป้ของเขานะครับ ไม่ได้ทำให้อึดอัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็ทำให้รุ่นนี้เนี่ยฮะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบหลังเต่าคูเป้นั่นเองนะครับ ดูไฟนะครับด้านหลังนะครับคันนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถัดลงมาสักนิดนึงเป็นโลโก้นะครับ 4MATIC แสดงให้เห็นว่านี่คือระบบขับ4ล้อของเขานั่นเองนะครับ ให้ Park Sensor นะครับด้านหลังมาด้วยถึง 6 จุดนะครับทำให้ขับขี่จอดมองต่างๆทำให้คล่องตัวนะครับ ด้านล่างนะครับมาในแบบท่อคู่นะครับ แล้วก็ซ่อนกล้องหลังไว้ให้ เพราะคันนี้เนี่ยเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับ โลโก้ GLC 250 นะครับ นี่คือรหัสของเขาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ การเปิดฝาท้ายไฟฟ้าก็สไตล์ GLC ครับ จิ้มด้านบนนี้ก็เปิดขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็มีวางพรมทำพรมมาในแบบ 3 มิตินะครับตัดสีดำแดงนะครับ สวยงามนะครับ ม่านบังตานะครับ อันนี้ก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับให้มาด้วยนะครับสวยงามครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ สามารถดึงเข้าออกได้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ขึ้นลง smooth มากๆครับสำหรับคันนี้ตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือกระแทกตูดมาแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเขากันบ้างนะครับ ลักษณะเฉพาะตัวโดดเด่นของเจ้า GLC 250D นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กิโลนะครับ รถมือเดียวนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สตาร์ทติดและเงียบฉี่นะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ มาดูความสมบูรณ์ของเขานะครับนะฮะจอแสดงผลขึ้นชัดเจนนะครับ มาดูเมาส์กันบ้างนะครับ เมาส์ต่างๆนะครับ กล้อง 360 องศาตรวจสอบให้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติประตูซ้ายเราเปิดอยู่นะครับ เนื่องจากตากล้องอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ฟังก์ชันแสดงแบบเรียลไทม์นะครับ นี่เป็นไง ดูแบบ 180 องศาวิวได้เลยนะครับ ดูนะฮะ มีกล้องทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่คือกล้องด้านหน้านะครับ แสดงผลนะครับ ก็ขับขี่ง่ายนะครับ สาวๆผู้หญิงนะครับ แม่บ้านต่างๆ ที่เลือกใช้รุ่นนี้แล้วยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลครับ ขับง่ายๆเนี่ยนะครับ สุดๆไปเลยครับ ด้านบนนะครับมาแบบ moonroof นะครับ ไม่เต็มตัวนะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เบาะเป็นแบบดำแดงคันนี้เนี่ยหุ้มเบาะเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรารื้อออกนะครับ สภาพเบาะก็จะเต็มร้อยเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ อันนี้หุ้มมานะครับโอเคครับ มาดูความสมบูรณ์ต่างๆ texture ภายในนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ หรือการขีดข่วนใดๆนะครับ เอาไปเนี่ยสภาพสวยงามนะครับ เมาส์ไม่มีแตก ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ดี พวงมาลัยสวยนะครับ เพราะว่ารถเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตรวจสอบ rack ต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่มีเสียงดังใดๆนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานสมบูรณ์มากๆนะครับผม ตรวจสอบภายในต่างๆนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเพราะรถมือเดียวป้ายแดงรักษาไว้อย่างดีนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เนื่องจาก เขานะครับคันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งด้านหลังเลยนะครับ เบาะก็จะตึงนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับ legroom headroom นะครับ อยู่ในกว้างๆเลยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ไฟต่างๆหนังสือนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวคูเป้ coupe นะครับ ก็ headroom เนี่ยยังห่างนะครับ ผมสูง 175 นะครับ ก็ยังเหลือๆเลยนะครับ องศาเบาะต่างๆ ไม่ได้ทำให้อึดอัดนะครับ นั่งเอนหลังได้นะครับ นั่งยาวๆไม่เมื่อยแน่นอนครับผมโอเคครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับ เราเพิ่งได้มานะครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนรีวิวนะ เครื่องยนต์เรายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็จะเห็นสภาพฝุ่นอย่างนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตรวจสอบนะครับมอกต่างๆนะครับ ให้ดูกันแบบ real ๆเลยนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ marker อะไรต่างๆ ยังอยู่ครบนะฮะQC marker ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ ดูนะครับ เครื่องยนต์เงียบนะครับ เครื่องยนต์แบบเบนซินนั่นเองนะครับนะฮะตรวจสอบนะครับกันชนหน้าฝากระโปรงนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เราตรวจสอบระบบน้ำระบบไฟนะครับ ต่างๆ เครื่องยนต์ต่างๆนะครับทำงานปกตินะครับ รถเพิ่งเช็คศูนย์มานะครับ ตลอดนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะครับ เพราะรถคันนี้ประวัติเขาอยู่ศูนย์ตลอดตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมทางเรานะครับ AB Premium Motor นะครับ ดูแลภาษีให้ถึงปี 67 เลยนะครับ คันนี้ก็เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ตรวจสอบประวัติต่างๆนะครับ คันนี้ก็ตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ออกศูนย์มาก็ดูแลในศูนย์มาตลอดนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ปี 2018 แท้เลยนะครับ คันนี้ขายถูกมากๆครับ รถมือเดียวนะครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับ ราคาพิเศษเพียง 1,899,000 บาทเท่านั้นนะครับ รีบจับจองกันเลยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ และถ้าคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ดูออนไลน์อยู่นะครับ อยากซื้อรถนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ได้รถตรงปกแน่นอน เพราะที่ AB Premium Motor เนี่ยเราส่งทั่วประเทศนะครับ แบบออนไลน์ไปแล้วมากกว่า 1,000 คันนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าได้รถตรงปกแน่นอนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.